นะ
ไม่ต้องถือไม่
ไม่ต้องถือ
ครับ
ต้องถือครับ อยู่เฉย
แบบนี้จ้า โอเค
โอเคสวัสดีครับ
ไปนะ
ๆไปอยู่ทางนี้
พร้อมไหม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 พร้อม
เออเก่งมาก
ขอโทษนะตัวใหญ่ อ่ะ อ่ะเป็นไงลูกวันนี้เข้ารับปริญญาเออ
เข้ารับปริญญาเอาจริงๆก็ดีใจนะครับเพราะว่าเหมือน สิ่งที่เราพยายามมาตลอด4 ปีอะมันแบบสุดท้ายมันก็จบลงไปแล้ว
อือหือ
นั่นแหละฮะประมาณนั้นก็ดีใจมากกว่าเพราะว่าเหมือนที่ผ่านมาเราก็แบบใส่สุดเต็มที่กับแบบทั้งงานทั้งเรียนอะไรอย่างนี้จนสุดท้ายวันหนึ่งผลมันออกมามันก็เป็นที่น่าค่อนข้างพอใจแล้วกันนะครับผม
อืม ค่ะ อืมพอใจไหมล่ะเพราะ
เออพอใจไหม
เกียรตินิยมอันดับสอง
ก็พอใจครับผมพอใจก็ เก็บไว้ ก็ทำเพื่อแม่แหละครับเอาให้ไปโม้กับคนข้างบ้านได้ว่าลูกได้เกียรตินิยมอันดับสองนะอะไรอย่างงี้
เออเอาจริงๆมันคือความตั้งใจของเราแหละว่าเราอยากได้เกียรตินิยมถูกปะล่ะ
ใช่คือเหมือนตั้งแต่เข้ามหาลัยก็ ตั้งใจเรียนมากมาโดยตลอดเพราะว่า
อืม
เหมือนมันเหมือนตอนแรกที่คิดไว้มันจะเป็น career path ของเราด้วยมันจะเป็นสิ่งที่ต่อยอดสิ่งที่เราทำในอนาคตด้วยก็เลยตั้งใจมากๆครับผมแต่ว่า
อือหือ
มันก็มีสิ่งหนึ่งที่เราแบบสนใจสิ่งที่เรารักหนึ่งเข้ามาอันนั้นก็คือแบบอาชีพนักแสดง
อืมอีกหนึ่ง part เออ
ใช่มันก็เลยต้องทำไปควบคู่กัน
อือหืออืม
ถึงมันจะต้องแบบจัดการอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ว่าสุดท้ายมันก็ออกมาค่อนข้างน่าพอใจครับ
อืม การทำงานกับการเรียนควบคู่กันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ไม่ง่ายครับผมโดยเฉพาะเรียนสถาปัตย์อะทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามั
อือหือ ค่ะ
นงานเยอะนะครับผมแล้วก็เรียนยาก
อืม อืม
และงานที่เราทำมันก็ มันต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะเหมือนกันทีเนี้ยมันก็ต้องเป็นหน้าที่ของเราเองแหละที่ต้องแบ่งเวลาแบบ
อืม
ทำทั้งสองอย่างไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะมัน เขาเรียกว่าไงอ่ะ เสียไปมากกว่าเราต้องทำหน้าที่ของเราทุก part ให้ดีที่สุดมากกว่า
อือหือ อืม อืมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้เคล็ดลับการเรียนและการทำงานควบคู่ของเรา
เคล็ดลับของผมจริงๆเลยนะคือปล่อยใจ
ใช่
ไม่ได้ปล่อยใจแบบเอ้ยไม่ทำนะอะไรอย่างงี้คือ เหมือนก็ รู้ว่าเราต้องทำอะไรมันแค่ทำสองอย่างให้เต็มที่ก็พอไม่ต้องไปเครียดกับมันคือผลมันจะออกมาเป็นยังไงออกมาไม่เป็นยังไงมันก็
อืม
เราก็ไม่เสียดายมากกว่า
อืม
คือถ้ามันออกมาดีแล้วก็เอ้ยก็คุ้มนะที่ทำไปหรือถ้าออกมาไม่ดีเนี่ยเราก็เออไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ทำเต็มที่
อือหือ ไป อืม
มากกว่า
เด็กๆหลายคนเขามองเราเป็นไอดอลไงมันต้องมีแบบ
เลยเด็กคนไหน
อ่ะ
เด็กไหน
แถวนี้แหละเออเออเขาต้องอยากรู้แบบเออแบบเคล็ดลับการเรียนอะไรอย่างงี้แบบเออทำยังไงถึงจะได้แบบเกียรตินิยมหรือเพราะทำงานควบคู่ไปด้วยไง
เออแถวนี้แถวนี้อ่ะ
เคล็ดลับการเรียนก็ ถ้าจะให้พูดแบบกว้างๆก็คือตั้งใจเรียนแหละแต่ถ้าพูดในฐานะ คนที่เรียนด้านสถาปัตย์มาด้วยอะผมคิดว่า มันต้อง คิดนอกกรอบมากกว่าอย่าไปคิดตาม pattern อะไรเยอะครับผมมันต้องมีความครีเอทีฟซึ่ง
อือฮึ
การครีเอทีฟนั้นเองเนี่ยผมคิดว่ามันมาผ่านทางแบบ ผ่านทาง ทั้งแบบประสบการณ์ของเราด้วยสิ่งที่เราเคยเรียนรู้มาด้วยแบบทั้ง สิ่งที่แบบ research ด้วยถ้าแบบสนใจเรื่องอะไรเนี่ยการที่เราจะทำโปรเจกต์เอาหนึ่งโปรเจกต์ออกมาได้ดีเนี่ยเราต้องแบบเอาตัวเข้าไปในโปรเจกต์นั้นเลยมากกว่าถ้าให้แนะนำแบบ คนที่เรียนด้านนี้
อือฮึอืม
ถ้าแนะนำทั่วไปก็คือตั้งใจเรียนแค่นั้นแหละครับผม
เออเออ
เพราะว่า หน้าที่ของเราคือเรียนทุกวันนี้เรียนจบมาแบบคือเอาจริงๆนะผมตั้งแต่เด็กเนี่ยแม่เป็นพยานได้แม่อยู่ตรงนี้
อืม
เรียนดีแค่ไหนไม่เคยมีรางวัลเลยเพราะว่าแม่บอกว่าหน้าที่ของลูก
อุ้ย
คือนะ
เออ
อันนี้คือยังไงกดดันหรือยังไงมัน
แม่
ก็ไม่ได้กดดันคือแบบบ้านอื่นเขาจะมี
ขอ
feel ว่า
เออ
เฮ้ย เดี๋ยวสอบได้ที่ได้ถ้าได้เกรดสี่เนี่ยแม่ให้เลยตัวละ20,000 อย่าง
อ่
อ่
นี้บ้านอื่น
า
า
แต่นี่ได้เกรด
อ่าอันนี้บอกในหรือเปล่าบอกอะไรยังไงในหรือ
อันนี้เออใช่
คือถ้ามันจะได้มันได้ไปนานแล้ว
เปล่า <laughs>
มันไม่ทันแล้วตอนเนี้ย
ไม่เคยได้
แม่บอกว่า
เออ
หน้าที่ของลูกลูกก็ต้องทำป่ะ
อ่า
หน้าที่แม่หาเงินไง
อ่
อ่
เออ
าเอ
า
หรือลูกจะมาหาเงินแทนแม่ให้แม่ไปเรียน
อเออ
เออ
นี่ไงอาจจะได้ตอนนี้ไงตอนจบทีเดียวเลยเนี่ย
เออ เออจบนี่ไงไปดูยังไงมะมี request ไหม
อ๋อ ยังไม่มี request ครับผมเพราะว่าที่ผ่านมาแม่ก็ใช้เงินกับเราไปเยอะ
ไม่ก็กำลังทำงานให้ไง
กำลังทำงานให้อยู่เนาะ
เออ เออ <laughs> แล้วของขวัญตัวเองล่ะลูกมีอะไรแบบเออแบบหนึ่งชิ้นให้เรามะ
เอาจริงๆ ของขวัญให้ตัวเองยังไม่มีเลยครับผมจริงๆไม่ได้คิดว่าอยากจะได้อะไรด้วยแค่ ขอเอาไว้ตรงนี้เลยว่า
ฮะ
แม่อย่าเพิ่งอายัดบัตรเครดิตได้ไหม สัก3 เดือนขอร้อง
บอกผ่านสื่อเลยเหรอ
อันนี้มองต่อหน้าสื่อ
พูดต่อหน้าสื่อแล้วนะแม่
เออ เอออือหืออืม
นั่นแหละแต่ไม่มีอะไรให้ตัวเองเป็นพิเศษเพราะว่า
อืม ยังไม่อยากได้อะไรหรอ
ก็เหมือน ผลการเรียนที่มันออกมามันก็เหมือนเป็นรางวัลให้ผมเองแล้วว่าแบบ
อ่า
ที่ผ่านมาที่มันเหนื่อยมาที่เรา sacrifice มาเนี่ยมัน
เต็มที่มา ประสบความสำเร็จละเออ
เออมัน ผลิดอกออกผลนะ
เออหลายคนสงสัยว่าแบบจะต่อยอดอะไรยังไงกับสถาปัตย์ที่จบมาไหมลูก
อะไรอย่างงี้ ถามว่าจะต่อยอดยังไงกับสิ่งที่เรียนมาสิ่งที่ผมเรียนมาเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมชอบตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คือผมคิดว่าแบบเอออันนี้หน้าที่นักแสดงอะไรอย่างงี้หน้าที่ตรงนี้ผมอาจจะไม่ได้อยากทำมันตลอดไปอะไม่ได้อยากอยู่หน้ากล้องไปตลอดไปเพราะว่า
จ้ะ
มัน การดีไซน์การออกแบบมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมแบบ obsess กับมันว่าสิ่งที่ผมรัก ในอนาคตเองนี่ก็อาจจะไปเรียนต่อหรือว่าทำงานด้านนั้นเองก็ยังตอบไม่ได้ครับตอนนี้ยังค้นหาตัวเองอยู่เพราะว่า เหมือนที่เคยให้สัมภาษณ์ไปหลายสื่อแล้วอะ ทั้งชีวิตผมเองเนี่ยตอนที่ผมยื่นคะแนนสอบเข้า
ค่ะ
มหาลัยอะคณะแรกที่ยื่นคือสถาปัตย์คณะที่สองคือนิเทศ
อืม
อืม
คนละนี่เลยนะ
ก็แต่มันก็เป็นสิ่งที่แบบผมคิดว่าเราไปมันเป็นทาง art เหมือนกันไงมันก็คิดว่าน่าจะไปด้วยกันได้
อืม อา อาๆๆๆๆ อื
อะไรอย่างนี้
มอืมก็แสดงว่ายังไม่มี plan ที่จะต่อโทเร็วๆนี้
ยังไม่มีเร็วๆนี้เพราะว่าเรียนมาเหนื่อยแล้วขอพักกับการเรียนสักพักหนึ่ง
อ๋อพักขอเต็ม ขอเต็มที่กับงานแสดงอือฮึ
ใช่เพราะว่าไอการเรียนเนี่ยก็ทำผมเข้าโรงพยาบาลไปหลายรอบเหมือนกันนะเพราะป่วย ใช่น่าสงสารไหม
เออ
อ๋อสงสารสงสารสงสารลูก
เออ เออ
เออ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 
เออๆๆๆ
น้ำตาจะไหล
โอ้
เออๆซึ่งตอนนี้ก็คือเราก็รอเขาเรียกอะไรนะถ่ายซีรีส์ใด
แล้วไง ถ่ายเสร็จไปแล้วเรื่องหนึ่งกำลังจะถ่ายอีกเรื่องหนึ่งครับผม
ๆจ้ะ อืม อือฮึ อืม
แฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำครับผม
อืมยังไงๆเล่า
ซึ่งนักแสดงนำเขาอยู่ตรงนี้กันสองท่าน
เออเออๆเขาให้กำลังใจเราไงเออเออๆเตรียมแล้วใช่ไหมตอนนี้เวิร์กช็อปหรืออะไรยังไงกันอยู่ลูก
เออ กำลังจะเวิร์กช็อปแล้วครับผมเนี่ยคิวเดือนนี้แน่นมาก
อือฮึ เออ
กับซีรีส์เรื่องนี้ผมคิดว่าต้นปีหน้าทุกคนก็น่าจะได้ดูแหละว่า
อืม
ผลงานของเราสองคนที่เป็น main character เรื่องแรกเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อืม
จะเข้มข้นแค่มันจะหรือมันจะไม่สนุกเลยก็ไม่รู้ก็ต้องรอดู
อืมอันนี้เห็นบทอ่านบทหรือยัง
ฮะ
อ่านบทหรือยัง
ผมอ่านนิยายแล้วแต่บทเนี่ย
อาๆๆๆ
กำลังจะเข้าไปอ่าน
อาอย่างพออ่านนิยายแล้วหลายคนก็ต้องลุ้นตามกับเราไงเราก็ลุ้นด้วยไหม
อะไรนะ ถามว่าเราลุ้นไหมในฐานะคนที่เล่นน่ะมันไม่ได้ลุ้นหรอกเพราะว่า คือเราอะ
เขารอ moment เราคู่กันไง
ตั้งแต่อ่านบทอะตั้งแต่อ่านจบนะอยากเล่นแล้ว
อาเออนี่แค่คนแสดงเขาอยากเล่นคนดูก็อยากดูแล้วนะ
เอ อ ใช่ใช่อยากเล่นอยากใกล้ชิด
เออ เออ <laughs> เนี่ยเอออะยังไงฝาก แฟนๆหน่อยเขา support เราแล้วก็เออวันเนี้ยเขาก็มาแบบส่งกำลังใจเรากันถึงที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ย็
ก ฝากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่มาหากันในวันนี้มาให้กำลังใจกันวันนี้แล้วก็มาร่วมยินดีกับโอมในวันนี้นะครับเพราะว่าวันนี้มันก็เป็นวันอีกหนึ่งวันที่พิเศษของโอมเลยมัน โอมก็ไม่รู้หรอกว่าแบบ เออชีวิตนี้จะเรียนจบอีกหรือเปล่าหรือว่า <laughs> มันจะเป็นยังไงก็ขอบคุณจริงๆครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนพี่สื่อมวลชนทุกคนที่มาสัมภาษณ์ในวันนี้แล้วกันครับผมเพราะว่าวันนี้อากาศก็ร้อนแบบเอือดก็เอือดเนาะอุตส่าห์มา
อาๆอืม อืม
แม่เหงื่อไหลไม่หยุดเลยนะ
เออ
นึกว่าฝนตกนะเนี่ย
เออ เออๆๆๆเอออืม
ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ทิ้งท้ายอีกหนึ่งซีรีส์ที่กำลัง on air อยู่ด้วยนะเอออย่าลืมไปรับชมกัน
อ๋อแล้วก็อย่าลืมรับชมซีรีส์ Kidnap นะครับรับจ้างรักกับพี่โอมพี่เล้งนะครับ
เออ เออๆๆๆเห็น
เห็นพี่มาร์คหอบอะไรมาไม่รู้
คู่จิ้นที่เขาเออหอบอะไรมาเลย request เหรอหรือยังไง
ไม่ได้ request
อาเออๆๆๆ
ถูกใจหรือเปล่าคิดว่าจะถูกใจ
ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะให้อะไรมาในกล่องเบลเลอร์เลย
เขาเซอร์ไพรส์ไงอ๋อๆๆหอบมาเซอร์ไพรส์เออๆเดี๋ยวรอ
คิดว่าจะถูกใจไหม
เออๆๆๆๆ อาๆๆดูหน่อย
ไหนๆแล้วไหนๆแล้วไหนๆแล้วเอามา
ยังไงซิเออยังไงซิ
อันนี้ขอพูดก่อน
อ่ะอย่าพูดว่า
ผมเดินถือท่านี้ไปอ่านท่านี้นะกระเป๋าสะพายข้างหนึ่งจากสยาม
อ่า เออ
มาตรงคณะนี้เพราะผมประหยัดค่าน้ำมันแบบว่าไม่อยากเรียกวินไงเพราะมันต้องอ้อมนู่นนี่เหนื่อย
เออ อ่า ซึ่งไกลมาก
ซึ่งอยากให้เห็นความพยายามของเรา
อ่า
อ๋อ
แล้วตอนนี้เราซื้อเพราะว่าเมื่อเช้าเราไปทำงานมาแล้วเขาบอกว่าตัวเนี้ยเพิ่งเข้าไทย
เออเออเออ
และมีแค่10ตัวในไทย
อ่า อืมอืม
ก็เลยซื้อเลย
อ่า
คิดว่าแบบว่าของแบบพิเศษพิเศษอะไรเงี้ยก็อยากซื้อใน
อ๋อ
limited ใดๆอื
เนื่องโอกาสวันพิเศษให้ครับผม
ม
อ่ะมอบเลย
อ่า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 
โอเค
แต่ขอย้ำอีกทีหนึ่งเนื่องจากมันมีแค่10ตัวในไทย
ยังไงยังไงลูกยังไงลูก อ่า
ถ้าราคาขึ้น
แบ่งด้วย
ผมซื้อคืน ในราคาผมซื้อ
เออ
อันนี้ทำสัญญาก่อนออกสื่อเลย
เออราคาต้นทุนเออ
เอ้ยพูดอย่างนี้เลยผมยังไม่ตกลงเลยนะ
ถือว่าไม่ได้ถ้าน้อมรับก็คือต้องน้อมรับข้อตกลงด้วย
เออ เอ
อ๋อโอเค
เผื่อราคาขึ้นผมจะได้เอ้ยผมกำไรด้วยไง
อ อ่า อ่าอ่า
เออเดี๋ยวผมไปซื้อ
เออ
อ่าอ่า
ตัวใหม่ให้ ขอ
ขอตัวนี้
เงินทองมันหายากอะ เราเล่นเราเล่นเราเล่นใหู้แล้วให้เลยให้แล้วเลยให้เพราะว่าเห็นน้องเขาถ่ายลง
เอ็นด เออ เอออ่ะโอเค ยังไง
เกี่ยวกับที่คุณแม่เขาเลี้ยงตุ๊กตาเยอะก็แบบน้องน่าจะชอบ
อ่า อืมอ่ะโอเค
ครับผม
อ่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูป
อ่ะ insert นิดนึง
อันนี้ไม่สายยาแล้วครับ
อ่ะ
เก็บไว้